บาทเป็นบาท
เดี๋ยวเพื่อนจะ
เป็นบาทวะนี่ค่ะ โอ้ปลาเป็นบาทหมดเลยบ่กินแล้วนะเป็นพยาธิ วันนี้เฮา มาหาควางแหอยู่ป่าอยู่ห้วยเลย ห้วยน้ำไหลตลอดปีเลยนี่ ได้ปะ เขาว่ามองคือสิได้ดีมอง แถวสลามมันเลย
ไปเพิ่งเอาห้วยถึงครับ
ไปคว้างกันท่านก้อนไปยัง
ป้าเป็นพยานนะฮันเออไปไปฮัน
เละ ปกติป่าน้ำไหลมันสิเป็นบ้าจากเทื่อ
โอ้เป็นบ้านเหรอ
สุดลายป่าน้ำขังนะมันเป็นบาทนะ ป่าน้ำคาดวัง
ขาด
นี่ ถืออีกแล้ว
บ่ชื่อเลย
ถืออีกแล้วกระปู กระปูกระจับมันดึกมันเนาะกระปู
ตัวน้อยเอา
อืม น้อยก็ได้จากสาวสามสิบตัวก็เหลือกินแล้ว
ตับเจียวเนาะ
อืม
เยื่อนเด้ตัววันขึ้นไป
ไหนกระปู
ใส่กระปู
ใช่
นี่
เออเนี่ย
เออตอนแห่
ปลาน้อยโทษ กระปูหน้าได้นี่เนาะ
บ่ท้อง
ตัวละโลพุ่นเนาะปลากัน
นี่นี่นี่ เก็บ โค้งโค้งอ้อมอ้อมนี่ก่อนเราจะค่อยไปวาดลงบน
วันเย็บแคม วันกลาง
วาดลงบนเราจะค่อยวาดกับเพื่อนวาดนี่เพิ่ม
ออกแคม
ปลากระตัวละโล
เขาควรมันได้เนาะควรกลางเลย คนกลางเขาแคมเลยคนแก้แคมแล้วเข้ากลางเลย
บุญยานดอกน้ำน้อย ไปใส่
เออ
ปิ้งพอดีตัวละค่ำเลย
เอออยู่ละฟ้ามัน มันล่ำไปล่ำมาเข้าเนาะ
ขันย่างมาดีไกลเติบเลยเนาะ
เออ
สองลักพุ่นสองลักสามลักทางตะข่ายมาเนาะ
โอ้ขายมันเป็นห้าลักหกลักเลย ห้าลักเลย
ใครเพื่อนเขาอยากรักมึงรักไปแล้วเนาะ
ไป ห้าสอง ดุห้าสองเลย
อันนี้ทึกแต่สลามเลย
บิง
ทึกปลาสลาม
ลาม ครับแคม
น้ำยังคือดำๆอยู่
มือหาปลา อันนี้มือง่อยฟัง
บอกเลยครับ มีใส่เขาอยู่ในห้อง มีใส่ลงมาเอาใส่เข้ามา
ปลามีใส่ จับขึ้นมาแล้วใส่
พอแล้วพอเกาะเกาะเกาะ
ถือวะ
เนี่ยไปเบิ่งกัน เรียกออก ทึกอ่ะ
แห่พี่ทองนั้นได้ได้คุ้มค่าแล้วแห่พี่ทอง ได้ลายแล้วป่าเฮากัน
โน่นโน่น นึกวนมาพูดโน่นมาลุก พูดออกมาออกมาเลย
อยู่ใส่ใส่ เบิ้งสิเป็นลักใส่ อยู่ใส่
ตรงนี้แหละ
เลิกวะ
ตรงนั้นมา
ลักแล้วนะเจ้าของกับประยูน ฮะปลาข้อได้อยู่ฮะ
ทำไมมันชื่อบ่
ใส่เขาทิ่มแล้วนี่ มันเป็นต้อนเป็นอย่างสินะ มันเป็นหัวมันดักจมหรือเปล่า
เออ
โอ้ย
แม่ขึ้นมา
ย่อขึ้นเบิ้งฮะย่อขึ้นเห็ดแล้วมันถือ
ออกเลย หน้าบ้านแท้จะบุก
เห็นป่ะ
โอ้ปลาปลา
ปลาป่ะ มีป่ะ
เอา ตัวนึงเอา
ปลาขะแยง
ขะแยงเลย
ปลาขะแยงฮ่ามันเลย
นี่นี่นี่ครับครับนี่นี่นี่
ยังวะ
เออ
ใช่ ใช่ใช่
ครับโอ้ย
ปลารสนี่เนี่ย อืม ปลาขะแยงนี่โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ โอ้ย ปลาปลาลาดอีกนี่ ปลาลาดใหญ่
ถึงแค่
ตัวใหญ่เลยโอ้ตัวใหญ่เลยปลาลาดนี่
มีบ้านเหรอ
ได้ถึกอยู่วะ ฮะ
แค่ช่องกัน
เอาบ้านละเศร้าตัวเศร้าตัวก็พอแล้ว
เอาตัวช่องตัวเอานะ ช่องเนาะ
นี่สมีมันอยู่นะ
อืม
ตอนนั้นยังเกือบรอด อ่าวันนี้
เขาจะหนันน้ำให้ ช่องก่อน บนนี้หัวเกาะตลอดพี่ทอง
ผักกูดก็หลายเลยเนาะ
จุดรถ มานี่เลยโทรมาเขาบอกให้ใครมาเข้าทางนี้ เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง โอ้แห่คนแก่แห่ตัวนั้น อ้าว ไป ตื้อมาพ้นแม่ตื้อ
ได้มองในย่างแล้วเฮาไล่นี่โอ้ได้เลย
โอ้ได้มองให้เราได้กินได้
ปลาน้อย
ฮะ น้อง จะบ้านที่ป่าละบ้านคนกินครับกินคนหนึ่ง
ถึกแต่ปลาสลามบ่ เอามึงรู้แค่มึงนะพี่ทอง ถือบ่ ถึกตัวหนึ่ง
อัดวิดีโอเป็นชั่วโมง งามไม่ไปตุ้ยนี่
อืม ปลาน้ำไหลปลาธรรมศาสตร์ โอ้มันจะบาปเป็นบาท
เดี๋ยวเพื่อจะทำอย่างนั้นมันเป็นเพื่อของคน
เป็นบาทวะนี่ค่ะ
บ้าน
โอ้ปลาเป็นบาทหมดเลย บ่กินแล้วนี่ เป็นพยาธิ
ขึ้นอย่างนี้
มันติดกันนะนี่ ตัวใหญ่เป็นอันนี้เนาะ
น้องแค่น้อยจะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นบ้านเอาที่ตัวนี้เป็นบ้านของเขา
นี่ผักไส้ นี่ผักโตนโตนน้ำกินกับลาบกับก้อย แซ่บอีหลีอีหลอ โอ้หมากมันก็มีเก็บเอาหมากมาเลย เขาเอิ้นหาเฮาเลย
เออ
โอ้อุดมสมบูรณ์นะท่านนี้เนาะมีหมด มีครบทุกอย่าง
บ้านมาพี่ เดี๋ยวเอา
แจ๋ว
เครื่องปลาของดง เป็นแนวกินเบิด
ผักกุ่มก็มีนี่ เอาไปคัดส้มไป อ้อมก็ได้ ตัดผักกุ่ม ผักกุ่มมีหลายนี่แต่แคมห้วย อืม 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 มีแต่ยอดงามๆเลย เจ้าเคยกินอยู่พวกกูไม่เคยกิน บ่
บ้านเชียงนา
ปรปรากฏว่า
บ่แม่นป่าเก็บนี่แหละ ป่าไม่ใช่ป่า
โอ้ <laughs> แล้วพี่ทอง ได้อยู่บ่ ใจ
น้ำถุงส่งค่อย
เจ้าเฮ็ดอีหยังกันนะฮะ
นั่ง เก็บผักมา
อันนั้นบ่มาหาปลา มาหาปลางออยู่ขอนขอนผู้ บ่ลงน้ำ
เก็บไปเก็บไป
ผู้ลงน้ำคือเขาเห็นบ่นี่ ผู้ผู้ได้ปลาคอใหญ่เลยเฮ้ ได้ปลากดซับแข้งซับแขนนี่ ผู้ โตบ่ใหญ่เห็นบ่ผู้ปอโต เกือบซับแขน
สัมภาษณ์ไปสังเอก
ไปได้ไปหาปลาวันนี้ได้หลายบ่
โอ้ยนี่
ใส่ โอ้เต็มกระแตะเนาะ
อันนี้มาปิ้งน้อยเดียวเนอะนี่นะ
ยังอยู่ในคลองหลายบ่
เออหลายยังหลายยังหลาย
เอาเอายกดูยกดู
เอาได้เด้อ
ยกเบียร์แก้มป่า เพิ่นหาปลามาวันนี้ได้หลายเลยเพิ่นนี่
ได้หลายเลย ได้แล้ว ให้ผู้ใส่